อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันหยุดเนาะวันเสาร์ครับที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม วันนี้นะครับก็เอาแนวทางฮานอยมาแบ่งปัน มาแชร์บอกต่อให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับก่อนจะไปรับชมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยเด้อทุกคนนะครับใครมีกลุ่มก็แชร์ลงกลุ่มไปเลยครับใครมี Facebook แชร์ลงหน้า Facebook ตนเองเนาะใครมีเพื่อนนะครับที่ชื่นชอบ ในแนวทางฮานอยก็แชร์ให้เพื่อนด้วย นะครับผมเพื่อนเราจะได้เฮงจะได้ปังไปด้วยกันเนาะ นะครับผมฝากหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนด้วย เนาะนะครับผมแบ่งปันแนวทางให้กันนะครับ อย่างจารย์เองก็ยังให้ฟรีๆเลยนะครับผมยังเอาแนวทางมาแจกฟรีๆนะครับผมเราก็ต้องแชร์ให้เพื่อนด้วยเหมือนกันนะครับ ถือว่าเราเป็นสะพานบุญเนาะจะได้เฮงจะได้ปังไปด้วยกันนะครับผม อ่ะมาย้อนรอยถึงผลงานเมื่อวานนะครับก็ยินดีด้วย นะครับก็ยินดีด้วยกับสมาชิกที่ติดตามเนาะนะครับผมก็แตกกันอีกแล้ว นะครับผมแนวทางฮานอยสามรอบนะครับอย่างที่อาจารย์เคยบอกนะครับให้เน้นไปที่นอยปกติและนอย วี ไอ พี เท่านั้นนะครับผมส่วนนอยพิเศษ ใครที่พอมีทุนอยากจะเอาไปลุ้นก็ไม่เป็นไรตามสบายนะครับผมแต่บอกไว้ก่อนนะครับนอยพิเศษออกแปลกๆนะครับผมมันยากนะครับมันยากหน่อยนึงนะครับผม ถ้าใครอยากจะไปลุ้นนอยพิเศษ อาจารย์บอกได้เลยว่าให้ติดเบิ้ลไว้เลยติดถ้าสามตัวติดเบิ้ลติดหามไว้ นะครับผม เนาะตามนั้นนะครับส่วนแนวทางวันนี้อาจารย์ก็ได้คำนวณไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม ก่อนจะไปรับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับและใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะครับผม อยากจะเข้ากลุ่ม นะครับเพื่อไปรับแนวทางฟรีๆในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วให้แจ้งน้องแอดมิน ว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนี้เพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งน้องแอดมินได้เลย นะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้ชุดสามตัวนะครับใบแดงชุดสามตัวแบบนี้ นะครับทุกคน ใบแดงชุดสามตัวแบบนี้นะครับให้เข้าไปเอาในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับผมแบบนี้เลยนะครับเข้าไปเอาในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับทุกคนอาจารย์จะลงให้ทุกวันนะครับชุดสามตัวใบแดงแบบนี้นะครับผมเล่นสามตัวนะครับเอาไปลงลงทุนชุดสามตัวนะครับถูกมา คุ้มได้กำไรแน่นอนนะครับผมก็ เข้าไปเอาที่กลุ่ม วี ไอ พี ก็แล้วกัน นะครับผมอาจารย์จะลงให้เฉพาะในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับอ่ะ มาดูแนวทางของวันนี้นะครับนี่คือฮานอยสามรอบนะครับผมพิเศษปกติและ วี ไอ พี เน้นไปที่รอบปกติและรอบ วี ไอ พี นะครับ วันที่ แปดทับศูนย์เจ็ดทับหกหก วันนี้เด่นหนึ่ง วันนี้เด่นหนึ่งฟันหนึ่งตัวเดียวนะครับสายวิ่งสายรูดก็เอาหนึ่งไปรูดเอาหนึ่งไปวิ่งได้เลยนะครับผมตัวจ่อครับหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า เจ็ด กันห้า เก้ากับเจ็ด เก้านะครับตัวกันครับห้า เก้ากับเจ็ด เก้า นะครับผม ชุดสามตัวนะครับนี่คือสามตัว สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม ห้านะครับผมสูตรนี้กับสูตรชุดสามตัวใบแดงมันจะคนละสูตรกันนะทุกคนนะครับผมจะคนละสูตรกันนะครับเห็นไหมสังเกตจากเลขสามตัวในชุดนี้นะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่ม วี พี ก็จะไปเห็นชุดใบแดงสามตัวชุดสามตัวในใบแดงนะครับ นะครับหลักร้อยจะไม่เหมือนกันนะครับหลักร้อยจะไม่เหมือนกันเพราะคนละสูตรนะครับผมใครที่สนใจเนาะ อยากจะไปเอาชุดสามตัวใบแดงก็เข้ากลุ่มไปเอาได้เลยนะครับกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมิน นะครับว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมเพิ่มเป็นเพื่อนเสร็จแล้วให้ทุกคนแชทแจ้งน้องแอดมินด้วยนะครับผมว่าอยากจะเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวน้องแอดมินจะส่งลิงก์ให้ท่านเข้ากลุ่มนะครับผมหรือใครทำไม่เป็นก็ ไอ ดี ไลน์มาก็ได้เหมือนกันนะครับ ไอ ดี ไลน์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สอง นี่คือ ไอ ดี ไลน์ อาจารย์เองนะครับผม ไลน์มาแล้วก็บอกว่าขอเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะ ดึงเข้ากลุ่มนะครับผมตามนี้นะครับเน้นให้สามหางหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่ง เก้ากับสาม ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้ากับสาม ห้านะครับเน้นให้สามหางดูจากเลขท้ายของเลขสามตัวนะครับผมอ่ะแคปหน้าจอนะครับทุกสูตรทุกการคำนวณเด้อมีเข้าและก็มีหลุดนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนครับใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลทุกสูตรทุกการคำนวณอย่างว่าครับมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้ ที่เอามานำเสนอครับเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้น ชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับทุกคนอ่ะขอให้โชคดีครับวันนี้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ